มากันที่อีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญนะครับ ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
ไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็อยากให้มีข้อสรุปที่หลายๆ คนพอใจด้วยเหมือนกัน
อืมนะคะ
นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับแล้วก็ทหารฝ่ายปกครองนะครับแอบพาผู้ต้องหาฆ่าปาดคอทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับในเวลาตีสองครับเนื่องจากตอนบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับมีประชาชนมารอการทำแผนเป็นจำนวนมากแล้วก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายกับผู้ต้องหานะครับจึงต้องกระทำการในยามวิกาลครับเพื่อความปลอดภัย เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงเวลาประมาณตีสองครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวนายชาตรีร่วมสูงเนินมือฆ่าปาดคอนางสาวจุฬารัตน์โทวันนาครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครูสาวเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับเลขที่ สิบเจ็ดทับห้า ถนนสุดบรรทัดซอย แปด เขตเทศบาลเมืองอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยวางกำลังร่วมกับทหารตำรวจอย่างแน่นหนาโดยเริ่มจากคนร้ายนะครับลงมาจากห้องแล้วก็งัดประตูเข้าไปแล้วเดินเตะปลั๊กไฟครับทำให้ผู้ตายตื่นขึ้นแล้วก็ร้องเสียงดังโดยคนร้ายได้เข้าไปปลุกปล้ำและผู้ตายก็ได้ดิ้นรนต่อสู้จนถูกทำร้ายใช้มีดที่ติดตัวไปด้วยเชือดบริเวณลำคอจนหวิดขาดจากนั้นคนร้ายก็ได้นำทรัพย์สินของผู้ตายบางอย่างหลบหนีออกมาจากห้องแล้วก็กลับมาที่ห้องเช่าของตัวคนร้ายเองนะครับซึ่งการนำผู้ต้องหาทำแผนกลางดึกในช่วงเวลาของสองนาฬิกานั้นเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเคยนำตัวนายชาตรีมาเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็ได้มีประชาชนที่ได้รับทราบข่าวมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะครับส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจำเป็นต้องยกเลิกการทำแผนไปเพราะหวั่นว่าผู้ต้องหาจะไม่ได้รับความปลอดภัยนะครับเกรงว่าจะเกิดการทำร้ายผู้ต้องหาจึงได้แอบมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในช่วงกลางดึกดังกล่าวครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมด้วยครับว่าเจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุนั้นเตรียมทุบห้องเช่าทิ้งหลังเกิดเหตุฆ่าครูสาวทำให้คนที่อาศัยอยู่หลายห้องนะครับต่างย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นทำให้เวลานี้นั้นเอ่อเหลือผู้เช่าอยู่แค่สี่ห้องเท่านั้นเองจากที่เคยมีผู้เช่าห้องพักนั้นเต็มทั้งหมดสิบห้องนะครับ
ค่ะ
ก็เดือดร้อนไปตามๆกัน
ก็ถือว่าเป็นคดีที่รับความสนใจแล้วก็สะเทือนใจมาก
นะครับ อืมใช่ครับ
นะคะสำหรับความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองอะ
ใช่แต่จริงๆเราเราเป็นประชาชนคนหนึ่งอ่ะบางทีเราก็รู้สึกนะว่าแบบทำไมผู้ต้องหาจะต้องได้รับความปลอดภัยขนาดนี้
เนาะ <laughs> ทำไมต้องแอบไปตอนกลางคืนใช่ไหม
<laughs> เออ ทำไมจะต้องหวั่นเกรงว่าเขาจะได้รับอันตรายทั้งๆที่เขาทำร้ายคนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น่า